เครียดเรียนเล่นเกมกุชชี่บอยงั้นเหรอ ฉันได้เล่นคริปโตไหมอ่ะโอ้
Just picking a place. I'll try and keep us under the radar.
เอาแล้วเอาแล้ว นี่ตีแชมป์ป่ะวะ เอ้าผมก็ว่าตีแชมป์แล้ววะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ลงมามีนัวนะลงมามีนัวนะ เออ ผมว่ามันเจ็บอะเจ็บอะเออ มันไม่เจ็บอะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆอะไรไปสู้ได้อะ โบ๊ะ เจ็บไปกูหน่อยฮะเจ็บไปกูหน่อยฮะ ต้องหลบหลบอย่างดิจิตอล หลบอย่างดิจิตอลเออ เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่ามัวแต่หลบดิ นะนะ นะ อ่ะ ทำไม มึงเห็นไหมเนี่ย ยิงมัน ยิงมันอะไร เออชุบกูหน่อย โถมาชุบกูต่อยตั้งแต่แรกก็ได้แล้วมาเถอะ เป็นไงล่ะมึงอ้างว้างเลย อุ้ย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 เกาะม่วงเกาะม่วงแถวนี้แม่งเถื่อนจังวะ ใช้ใช้ใช้เปลือกชิบหายเลย ไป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 สแกนที่นี่ สวย แกพิษ what the fuck โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ฮะ มาอยู่จุดนี้ได้ไง ผมมาอยู่จุดนี้ได้ไง โอ้ยตายพระเจ้าให้ตายพระเจ้าเออ เออ
Ring will be closing it.
อ้า อ้า ผมว่าเราต้องไปนัวแล้วว่ะ อืม โอเค ไม่มีกระสุนไอ้บ้าเอ้ย อ้ามันเห็น โคตรเละเลย ทำไมไม่เอาอาร์ไนยิงวะ ไม่นะอย่าเพิ่งตายเพื่อนเรียบร้อย เกมไว้ไม่นับเกมไว้ไม่นับเกมไว้ไม่นับเออ เราของชัดไปแล้วเออ หยิบอะไรดิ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 หยิบหยิบอะไรดิ รู้ได้ไหมกลัวได้อ่าได้อยู่แหละ เราจะเริ่มยิงกันตรงนี้อ้า ไอ้เหี้ย อ้า อ้า ดาวคู่ดาวคู่ มันกระตุกอ่ะ มันอัดแล้วมันกระตุกอ่ะ ไง มันดาวมันดาวนั่นแหละเข้าไปยิงมันเลย สวยสวยเอองี้ดิวะโคตรเจ๋ว อย่ามันชุบอย่ามันชุบชุบกูก่อน ชุบกู ไม่เป็น มึงอยากรอดมึงต้องชุบกู ไม่น่าไปยิงโง่ๆอะไรเวน ระวังด้วยมันอาจจะสโมกอยู่ตรงไหนสักที่ เอาบวกกันเลี้ยวหรือ สัตว์ ไม่นะไม่นะไม่นะ อ้า เจ๋ ข้างในปะโห อุ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คุยกันไว้เดี๋ยวอะไรเนี่ย รู้มีตัวเดียว What the fuck มันไม่ใช่ที่คุยกันไว้เดี๋ยว ไปตายกัน
I'm coming for you, friend.
ไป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  จะฟาร์มยาวแล้วไปตายหรือเปล่าวะไม่รู้มันต้องมีคนลงตรงนี้แบบแบบเดือดอะไรเดือด ลงมาแบบเดือดแล้วก็แบบบวกปะทะกันเงี้ยเออ เอาให้หนังแม่งหลุดไปเลยเรียบร้อยคนไวกว่าย่อมได้ เฮ้ย โอ้โหตายเลย อ่าอุ้ยเป่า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 ของดีของดี ที่หนึ่งแน่ที่หนึ่งแน่ ว่าอะไรอ่ะไม่ได้เฮมล็อกป่ะโหล ชโมซอมบี้ไล่ยิงเอาก็ได้ ไปไหนวะ อ้าวไม่เอาไม่เอาไม่เอา ปิดปิดสิวะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยใครอยู่ไหนโอ๊ย โต๊ะ โต๊ะมันอยู่ด้านข้างผมอะเอาไงดีอะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหทำไมมันเร้าใจอย่างนี้ เออทำไมมันเร้าใจอย่างนี้ นี่มันใกล้เคียงหนูจันไม่ใช่แต่ก็ใกล้เคียง บ้านะ เอาใส่กันแล้วเหรอ เอา ขอเกาะหน่อยขอกระสุนด้วยฮึบ อย่ามายุ่งกับของของกู ให้ตายเถอะ เจ้า sniper โง่ๆนี่มาทำ ไม่นะ เอาไปเถอะ เกาะกูยิงจนอีโวละ อ่าแสดงว่า แม่งฟาร์มกันตันแล้ว แงะของดี อาเคนไม่มีคนก็บ้าอะไรบ้าเลย สวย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 ยึดยึดตบยึดมีเปล่าไม่รู้ตบยึดก่อน เปลี่ยนใจละไม่เอาวิงแมนละ <laughs> เทอร์โบชาร์จไปหนูอุ้ยข้างนอกลมแรงจังเลยอ่ะ อัดคลิปนี้เสร็จไปนั่งตากลมชิวๆดีกว่าแล้วค่อยตัดลง ประมาณ สักวันหนึ่ง <laughs> เออเนี่ยเหตุทำให้คลิปช้า <laughs> งี้เป็นงี้ไปเรื่อยๆนะ ยังฟาร์มไม่สนวงกันเลยนะฮะ อ๋อเพื่อน taking fire แล้วเรา กูเดินผ่านมาได้ไงเนี่ย วายวายวายปล่อยตายปล่อยตายไอ้บ้า โอเคมา บังกะโลนติดละ อ่าเชิด มันอยู่ไหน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  ว่าตัวจอดจุกหลบจุกหลบเป็นไงล่ะมึง ปึ๊บ เดินแยกมานิดนึง ไปสิครับไปสิครับอยู่ทำไมล่ะ เล่นเยี่ยงโจร โอ้ยโอ้ยขึ้นที่สูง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 ก่อนนะฮะขึ้นที่สูงก่อนนะฮะ หาตัวไม่ก่อนหาตัวไม่เจอ โอเค วงวงวงไปวงไปวง เดี๋ยวค่อยบวกยิงเมื่อไหร่มันยิงเมื่อไหร่มันยิงมันก็ยิงตอนไหนก็ได้ โถยเอ้ย ไปไปเก็บเพื่อนดิ เอ๊ะ ตำแหน่งที่ชุบมันแปลกๆฮะ น่ากลัว ได้ยินเสียงคนเดินกันไหมอ่ะโอ้ยเนี่ย
I think someone's been here. Hopefully they still are, because I'm bored.
มันมีคนเดินกัน เงียบเงียบ อ้า ขอมึงตัวเดียวเลย หลบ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 ดิจิตอลหลบอย่างดิจิตอล ความเกาะไปแล้ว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  ตัวไรมา ชุบเพื่อนมาแล้วนี่หว่า เย้ ข้างๆมีเสียงยิง โอ้โห ต้องหยิบปืนมาสู้แล้วหรือต้องหยิบปืนมาสู้แล้วหรือ ตายกูก่อน ปิดอัดหน้ากูเลย ปิดอัดหน้ากูเลย พวกมึงเป็นคนยังไงเนี่ย เข้ามาสิ เฮียไปนู่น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  อุ้ยสไลด์มาต่อหน้าต่อตาเลยสไลด์มาต่อหน้าต่อตาเลยพวกมึงเป็นคนยังไงกันนะ ไม่โดนอะไรเลยโคตรกระตุกเลยเฮีย ไม่ได้แล้ววะ ไม่นะบังกะโลมึงอย่าบัว เล่นแบบกองโจรไม่เป็นหรือไงวะ สัตว์ ไม่ บังกะโล เพื่อนคงรอดแหละเดี๋ยวไปรับ ต่อต่อต่อซ้ายขวาไม่มีไป โย พี่เดินมาอย่างนี้มันชัดเจนเกินไป ถอยออกมาสิวะ คิว airdrop แป๊บหนึ่ง โอ้โหปอ ปอทอง อ้าไม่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  ไม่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 อย่ายุ่งกับกู แค่ปีนเหมือนหมาวิ่งหนีของอ่ะอุ้ย ยังน่ากลัว ไปไหนดี ไม่รู้ไหมไม่รู้ไหม ขอกระสุนขอกระสุนหน่อยสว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 ยระเบิดระเบิด ไปไหนได้อะ เอ้าเฮ้ยหายไปไหนวะ ไหนวะ มันรู้มีคนไล่ตามมาอย่างใจเย็นเนาะ ไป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 วิ่ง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  วิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีเราถูกจับเตะ อย่า วิ่งกันเก่งจังวะทีมนี้ โอ้โหอย่า โอ้โหเล่นดีโบกันตรงนี้ คน ตายแล้วตายแล้วนี่เสือป้าจระเข้ถ้าเราไม่ขึ้นที่สูงเราจะตายกันหมด เราไม่ขึ้นที่สูงเราจะตายกันหมด ตัวอะไร ว่าแล้ว ร่างฟอร์มร่างฟอร์ม เงียบเงียบเงียบ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ <laughs> ตายเลย โอ้โห มีตะไบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ระเบิดฟงระเบิดไฟพกกันมั่งสิวะ ไปดิ เดี๋ยวมาทำอะไรตรงนี้ ไม่นะ พี่ตุ้ยนุ้ยโดนแล้ว หนีไปทำอะไรที่โล่งวะถามจริง หลบหลบหลบเก่ง หลบหลีกแทรกซึมยังไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีกูมาลุยอยู่คนเดียว เออ วงแตกไม่นะวงแตก ไม่ เออ สวย บังกะโล enemy ข้างล่าง มึงเห็นไหมยิงมัน ยิง มึงไปไหนไปนู่นทำไมมึงไปนู่นได้ไงฮะ มึงไปนู่นได้ไงอะอ้าว ไปกันเลยเด็กเหี้ย มึงมาเก็บการ์ดกูเลยเหรอ เรียบร้อยนอนนอนหมอบเลย อะไรวะเนี่ย ตาย ไม่นะโอ้ โอ้กล่องหนึ่งแล้วกันนะ ของลงมาแล้วทองไม่ออกเลย โคตรเกลือไปละ